ศาสนาคือคน ไม่ใช่เจดีย์ ไม่ใช่วัด ความเจริญของศาสนาคือความเจริญของคนต่างหาก คือใจคนนี่คือศาสนา อิสลามไม่สามารถมาทำลายศาสนา ไม่ไม่สามารถมาทำลายศาสนาพุทธได้ หากใจของชาวพุทธไม่เสื่อมจากศาสนา ฟังไว้ให้ดี มีแต่ชาวพุทธเองที่ทำลายความ เขาเรียกว่าทำลายศาสนาในใจตัวเองเนี่ย ครูบากลับไม่เคยเห็นว่า ศาสนาอื่นเป็นภัยต่อศาสนาพุทธเลย มีแต่ศาสนาพุทธด้วยกันนี่แหละที่ทำลายกันและกันเอง ทำลายยังไง เอาความเชื่อ มาทำลายหลักการ มาทำลายคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสรู้มาเป็นพระพุทธเจ้าได้เพราะท่านสิ้นไฟแห่งทุกข์ ท่านสอน ธรรมะท่านสอนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เพื่อ ดับทุกข์เท่านั้น หลักธรรมของท่านก็เพื่อดับทุกข์ไม่ใช่สิ่งอภินิหารเลย แต่เป็นสิ่งประเสริฐต่างหาก ไม่มีหรอกใครจะมาทำลายศาสนาพุทธได้มีแต่ชาวพุทธด้วยกันนี่แหละ มันไม่มีเสื่อมหรอกหากใจไม่เสื่อมอ่ะอินเดียเมื่อก่อนเนี่ยเอาถ้าจะพูดนะ พระพุทธเจ้าอยู่ ทางอินเดียถูกไหม ทำไมศาสนาพุทธถึงไม่มีในอินเดีย เพิ่งมารื้อฟื้นอยู่ไม่กี่ปีนี่ นะ แต่มันเสื่อมไหมศาสนาพุทธ ไม่เสื่อม นี่ไงมันก็มาอยู่ในเมืองไทยนี่ไง แต่เพราะคนอินเดียนั้นใจเสื่อมจากศาสนา ใจของชาวอินเดียนั้นเสื่อมจากพระพุทธเจ้า ศาสนามันจึงเสื่อมไง ผู้ที่จะทนุเขาเรียกว่าผู้ที่จะสามารถดำรงพระศาสนาไว้ในประเทศชาติได้ ขาดไม่ได้เลยหนึ่งพระมหากษัตริย์ คนใดที่ทำลายพระมหากษัตริย์ที่นับถือศาสนาพุทธเท่ากับทำลายศาสนา จำไว้ นะ แล้วเรากำลังทำลายกษัตริย์อยู่ไหม นะ พระมหากษัตริย์เป็นผู้อุ้มชูศาสนาไว้ ฮะ เรานั่นแหละ กำลังทำลายศาสนาอยู่รู้ไหม เพราะเรากำลังทำลายกษัตริย์อยู่ หากเรายกสถาบันกษัตริย์ขึ้น นะ นั่นก็เท่ากับเรายก สถาบันของศาสนาขึ้น ชาติศาสตร์กษัตริย์สามสิ่งนี้ขาดจากกันไม่ได้มันเหมือนเสาสามเสาค้ำกันไว้อยู่ ไม่อยากให้ศาสนาพุทธเสื่อม ก็อยากให้สถาบันกษัตริย์เสื่อม หากสถาบันกษัตริย์เสื่อมเมื่อไหร่ศาสนาพุทธเสื่อมจากประเทศประเทศไทยเมื่อนั้นเนี่ย จนกว่าจะมีกษัตริย์องค์ใหม่ที่นับถือศาสนาพุทธ ถึงจะกอบกู้ศาสนาคืนมาได้ อย่าลืมหัวใจหลักตัวนี้นะ แต่เราส่วนใหญ่กำลังทำลายกษัตริย์อยู่รู้ไหม
เหมือนสมัยพุทธกาลครับพระพุทธเจ้าหลังจากที่ ประกาศศาสนาไปตามเจ้าลัทธิเรียบร้อยแล้วจากนั้นก็เข้าระบบกษัตริย์หมดเลย
อืม ใช่
ถ้าดูประวัติศาสตร์
ใช่
ครับแล้วก็ใช้หลักการพระพุทธเจ้าปกครองทีนี้
ใช่
พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปกลุ่มคนน้อยๆแล้วนะครับ
อืม
ก็คือมุ่งหาเจ้าเมืองอย่างเดียว
นี่คือความจริง แต่เรากำลังทำลายสถาบันกษัตริย์อยู่ นั่นแหละคือเรากำลังทำลายศาสนาอยู่รู้ไหม ชาติศาสน์กษัตริย์เนี่ยสามสิ่งนี้ขาดจากกันไม่ได้หรอก